ปลาหวันทีวี ปลาสวรรค์ทีวี
ปลาหวันทีวี ปลาหวันทีวี
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการปลาสวรรค์ทีวีตอนแรกของปี 2014 นะครับ กล้องตัวเดิม วัตถุเสียงอันเดิมแต่มาลอยได้ด้วยพลังของกระดาษแข็งนะครับ วันนี้ไม่ได้ใช้ขาตั้งกล้องครับ ปลาสวรรค์ทีวีปีที่ 3 เราเริ่มกันด้วย special ครับ พาดูรอบห้องของผมนะครับ ก่อนที่จะพาดูรอบห้อง ผมขอบอกอย่างหนึ่งนะครับ มีของแจกอีกหนึ่งชิ้นนะครับ เมาส์จาก Corsair ในรุ่น Vengeance M65 นะครับ คอยติดตามกิจกรรมในเพจได้นะครับ นี่นะครับตัวเมาส์ นี่ให้ดูก่อนเล่นๆนะครับ ไม่โฟกัสสินะ ครับ เมาส์ Corsair ไปไหนแล้วเนี่ย มันมีปุ่ม back อะไรที่ตัวเมาส์นะครับ นะครับ เพจผม facebook.com/redfisheaven นะครับ ใครยังไม่ไลค์รีบไปไลค์เลยนะครับ จะแจกแล้ว กลับมาเรื่องเดิมกันต่อ ห้องที่ผมอยู่นะครับ มีอะไรยังไงบ้าง เริ่มกันที่มุมห้องกันก่อน มุมห้องนะครับ ไม่ใช่แล้ว มุมนี้ก็แล้วกันนะครับ ไม้กวาดสีชมพูน่ารักกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็แผ่นกระดาษที่ไว้ทำกล่องน้อยหนังชมพูนะครับ คืออะไร คือเคส Corsair H60 นั่นแหละนะครับ ชื่อใน VMOD เขาตั้งให้กล่องน้อยหนังชมพูนะครับ และตรงนี้ก็คือสารพัดยังไม่บ่าย อะไรสารพัดยังไม่บ่าย สารพัดสายครับ ใครเติมเสียงเอฟเฟกต์ให้หน่อยก็ดีนะ แป๊กเหลือเกิน รายการนี้นะครับ ถามว่าเอามาแขวนไว้ทำไมนะครับ เวลาซื้ออุปกรณ์อะไรมาแล้วเขาให้สายมาไม่ได้ใช้ก็มาแขวนไว้ เวลาจะใช้ขึ้นมา ไม่ต้องไปคุ้ยในกล่องนะครับ มันง่ายดี และไม่หายด้วยแขวนรวมกันไว้ เพราะบางทีเอาไปยัดลิ้นชักบ้างยัดอะไรบ้างหายนะครับ อยู่เนี่ยแหละไม่หาย ต่อมาตรงนี้ต่อเลยก็แล้วกันนะครับ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่หลายคนอยากได้ใช่ไหม สั่งจาก eBay ครับ เครื่องวัดกำลังไฟเครื่องวัดวัตต์นะครับ ว่าคอมอะไรที่เสียบอยู่เนี่ยกินไฟเท่าไหร่ อย่างเช่นคอมเครื่องนี้ของผมนะครับ เครื่องนี้ ตอนนี้กินไฟอยู่ที่ 70 วัตต์ 71 แล้วนะครับ จะวัดโวลต์ก็ได้ วัดแอมป์ก็ได้ สั่งจาก eBay ครับประมาณ 1,500 ส่วนไอ้กล่องปลั๊กไฟราคาแพงนะครับ เนี่ยนะครับ ตัวเนี้ย มันเป็นปลั๊กไฟที่เขาไว้ใส่ในเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ ไอ้ที่มันเป็นสวิตช์เบรกเกอร์อะไรนั่นแหละ ผมก็ถอดมาคว่ำหน้ามัน แล้วก็ใช้เป็นปลั๊กไฟ ประมาณนี้ ส่วนสายที่ 2 เส้นที่ห้อยไว้นี้ก็ เอาไว้ sync พวกไออะไรทั้งหลาย iPhone iPad iPod แต่มีอยู่แค่ 2 อันเนี่ย iPhone ที่อยู่บนกล้องนี้กับ iPad นะครับ แล้วก็ Line In เอาไว้เสียบ iPhone เวลาคุย Skype เท้าผมนะครับ ไม่ต้องสนใจมันมาก ก็ มาต่อตรงนี้เลยนะครับ คอม จอ ลำโพงยังไม่ดู ลงใต้โต๊ะ มันคือลำโพงครับ ยี่ห้อ Microlab รุ่น X3 2.1 นะครับ หลายๆคนถามใช้ Bose เหรอ ไม่ใช่นะครับ มันแค่เหมือน มันคือ Microlab ราคา Bose 20,000 ใช่ไหมครับ ไอ้นี่ 2,000 แต่เบสแน่นมากตัวนี้ ห้ามเปิดสุดนะครับ โดนท่านผู้ปกครองว่าได้ <laughs> เวลาฟังดึกๆนะครับ รีวิวปะ อันนี้คือประโยคคำถามนะ ส่วนตรงนี้นะครับ UPS Leonic Green นะครับ แต่ตัวสีขาวรุ่น Green นะครับ ก็ไม่เข้าใจกับมันเหมือนกันนะครับ น่าจะขนาดประมาณ 1000 VA นะครับ ผมจำที่แน่นอนไม่ได้ ซื้อมาตั้งแต่อยู่ม.ต้น จนตอนนี้ปวช 2 จะจบแล้ว จะจบปวช 2 เหลือปวช 3 นะครับ ส่วนตรงนี้มันคืออะไร มันคือสารพัดกล่อง นะครับ ครับ กล่องทางนั้นนะไม่มีของครับ ยกเว้นไอ้นี่มีบอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์อยู่ในนั้น แค่นั้นนะครับ ที่เหลือกล่องเปล่า อย่างเช่นตรงนี้ก็กล่อง 780 นะครับ แต่กล่องไททันนี่ไม่ใช่ของผมนะ มีคนซื้อแล้วขอเข้ามา เก็บสะสมนะครับ กล่อง ยังไม่ได้เห็นข้างนอก แต่ไม่พาไปดูหรอก ปล่อยไว้ให้สงสัยเล่นๆนะครับ อะไรกัน เกิดอาการเมมเต็มอีกแล้วนะครับ ส่วนไอ้ที่บอกว่าสงสัยเมื่อกี้ผมไม่ต้องสงสัยก็หรอกครับ เดี๋ยวเล่นกิจกรรมก็เห็นว่าผมสะสมกล่องยังไงนะครับ ส่วนไอ้ข้างในนี้นะครับ Canon EOS Digital อะไรเนี่ย ก็ กล้องที่ผมถ่ายอยู่เนี่ยแหละณปัจจุบันนี้นะครับ ตัวนี้มีตัวเดียว มีตัวเดียวที่ผมครอบครองอยู่ ไม่ใช่มีตัวเดียวในโลก นะครับแหม่ อย่างอื่นก็ไม่มีแล้ว ตรงนี้กลับขึ้นข้างบนนะครับ นี่ก็คือ เครื่องนะครับ คอม หลายๆคนถามปิดฝาปุ๊บ หลายคนถาม มันคืออะไรครับ มันคือคอมครับ ใช่ครับ มี supply ฮาร์ดดิสก์การ์ดจอเมนบอร์ดอะไรปกติ เดี๋ยวมาไล่สเปคให้ฟัง ยืนขึ้น เริ่มต้นที่ CPU นะครับ ในนี้ ตรงนี้ ใต้นี้ Core i7 3770K แต่ไม่ clock เพราะว่า clock มันร้อน ดูสภาพปลาหมึกยังไม่ได้ปล่อย นะครับ แรม 2 แผงแผงละร้อน 2แผงแผงละ8กิกรวมกันเป็น16กิกนะครับของ Kingston HyperX มั้งนะ เมนบอร์ด ASUS P8 Z77i Deluxe นะครับ บอร์ดที่มันมีภาคจ่ายไฟอยู่อย่างเงี้ยนะครับ เป็นอะไรที่แปลกใหม่ดีนะครับ บอร์ด ITX แต่มีภาคจ่ายไฟขึ้นมาอีกอันหนึ่ง Power Supply ปลาหมึกยี่ห้อ Seasonic นะครับ 400 วัตต์ ตัวนี้นะครับ ยังไม่ได้ทำสี หมึกยังไม่แตก แต่ปลาหมึกเนี่ยยังไม่ได้ปล่อยนะครับ เต็มเครื่องไปหมดเดี๋ยวจะทำสายใหม่ ก็เป็นโปรเจกต์ Elite 120 เล็กแรงดำ2นะครับ ก็คือจะทำสายใหม่ทำอะไรใหม่ฮาร์ดดิสก์นะครับ WD Blue 1 TB 3 ตัว แล้วก็ SSD OCZ Vertex 4 64 กิก 1 ตัวนะครับ Vertex 4 เคลมแล้วทุกตัว OCZ ที่อยู่กับผมเคลมแล้วทุกตัว มีอีกตัวหนึ่งวางอยู่ตรงนู้นนะครับ ก็ประมาณนี้เครื่องนี้การ์ดจอ GTX 780 นะครับ นี่ประมาณนี้ เดี๋ยวค่อยดูอัปเดตกันทีหลัง มีวิดีโอแยกของไอ้เครื่องนี้แน่นอนนะครับ ต่อมาก็คือลำโพง Microlab X3 นะครับ ตู้ซับมันอยู่ข้างล่าง ตัวกลางแหลมมันก็อยู่ข้างบนนะครับ ส่วนไอ้กล่องนี้ ตั้งไว้ทำไม ให้เสียงมันดีขึ้นหรือยังไง ใช่ครับ ให้ดอกลำโพงมันอยู่ระดับหูนะครับ เวลานั่งฟังก็จะอยู่ประมาณนี้ ให้มันอยู่ระดับหู ไปอ่านมาในเว็บว่าเสียงมันจะดีขึ้น เอากล่องมาวางให้มันอยู่ระดับหู อ้าวเสียงมันก็ดีขึ้นนี่หว่า ก็เลยวางไว้อย่างนี้เลยนะครับ ใครที่ใช้ลำโพงแล้วอยากปรับเปลี่ยนอะไรก็ลองทำดูนะครับ ไม่เสียหายแค่เอากล่องมาวาง หรืออะไรก็ได้ที่มันวางลำโพงได้มาวางนะครับ ตรงนี้ก็คือ card reader Transcend USB 3 นะครับ เร็วเร็วมาก พอมันเป็น USB 3 แต่ต้องได้การ์ดเร็วนะ ไม่ใช่เอาคลาส4มาใส่ให้แล้วบอกไม่เร็วเลยก็มันคลาส4ครับ มันไม่เร็วให้คุณแน่นอนนะครับ เมาส์ Corsair ตัวนี้นะครับ ตัวที่จะแจก ส่วนตัวนี้นะครับ ตัวที่ผมใช้อยู่นะปัจจุบันนี้นะครับ Steel Series Kinsu V2 Pro Edition นะครับ ตัวถูกสุดของ Steel Series พร้อมกับโปรแถมแผ่นรองเมาส์ ทั้งหมดนี้ราคาผมจำได้เลย1,290 บาท ครับ เมาส์กับแผ่นรองนะครับ Steel ส่วนคีย์บอร์ด ขายเป็ดนะครับ Ducky Zero นะครับ ไม่มีไฟไม่มีอะไรเลย เป็นคีย์บอร์ด Mechanical อะไรวะ blue switch นะครับ เสียงมันฟินมากเวลาเล่นกลางคืน สามารถโดนผู้ปกครองบ่นได้นะครับ เวลากดเกมมันๆเนี่ย ดังครับ เสียงดังมากนะครับ แต่กดแล้วฟิน โอเค <laughs> สำหรับคีย์บอร์ด จอนะครับ Dell U2312HM นะครับ ยกได้หมุนได้ แพง เป็นจอ IPS นะครับ หมุนได้ แต่หมุนไม่ดีมันไปทั้งฐานนะครับ ต้องใช้2มือหมุน เอาไว้งั้นแหละ iPad นะครับ The old iPad มันคือ The New iPad หรือ iPad 3 นะครับ ซื้อไม่ถึงเดือนมันออก iPad 4 เงิบกันเลยทีเดียวนะครับ พวกใครมาไลฟ์อินสตาแกรมเนี่ยนะครับ หนึ่งรูปหนึ่งเรื่องนะครับ ก็จะทำในนี้แหละ นี่นะครับ ใช้แอปนี้ Autodesk Sketchbook Pro นี่นะครับ ปรับชัตเตอร์กล้องนิดนึงนะครับ ประมาณนี้ก็ขีดขีดเขียนเขียนนะครับ มันก็คล้ายๆ Photoshop ประมาณนี้เปลี่ยน layer เปลี่ยนอะไรเอานะครับ ก็ทำในนี้ครับ แล้วก็ไปต่อใน Photoshop ในคอมเอานะครับ ใส่พวกเทคพวกอะไรใน Photoshop เบื้องหลังของหนึ่งรูปหนึ่งเรื่องก็แค่นี้แหละครับ iPad เครื่องคอมเครื่องนะครับ ประมาณนี้ ปรับกลับ ส่วนตรงนี้ สนใจดิ แก้ว AMD นะครับ ไม่แจกอันนี้ มีอันเดียวไม่แจกเลย ชอบมากนะครับ ลำโพงอีกข้างหนึ่งนะครับ แล้วก็สติกเกอร์อะไรทั้งหลายที่มันหลุดหลุดลอกๆก็มาแปะไว้นี่นะครับ กล่องเหมือนเดิม เป็นกล่อง Corsair CX 500นะครับ ประกันดีคอม ประกันบินไปแล้วนะครับ บริษัทมันปิดไปแล้ว ส่วนไอ้นี่ มันคือทิชชู่ หลายๆคนบอกว่าเอาไว้แฟบแฟบครับ ไม่ได้แฟบครับ มันจะพูดก็ไม่ได้เนาะผู้ชาย ผู้หญิงดูรายการนี้ก็ขออภัยด้วยนะครับ เอาไว้หน้าที่หลักของมันคือไว้เช็ดพวกซิลิโคนพวกอะไรเวลาทำความสะอาดเครื่องคอมนั่นแหละครับ แต่ไอ้อย่างนั้น ก็เป็นที่เข้าใจกันนะครับ <laughs> ข้างหลังนี้ก็กระดาษ double A นะครับ เอาไว้ขีดขีดเขียนจดอะไรก็ว่ากันไป คั่นหูนะครับ ไม้แคะหู เอาไว้เช็ดซิลิโคนตามชิปต่างๆ และนี่ก็คือปลั๊กไฟนะครับ APC มันยังมีชีวิตอยู่ ทั้งห้องผมระบบไฟคือต่อจากปลั๊กผนังนะครับ อันเดียวลง UPS ทุกอย่างลงมาเสียบ UPS หมด เสียบแยกขึ้นมาก็ไอ้ปลั๊กนี้กับไอ้ปลั๊กไฟราคาแพงอันนี้นะครับ มี2อันทั้งห้องก็ผ่าน UPS หมด คือถ้าจะมันก็ยังติดอยู่นะครับ เป็นที่ปกติสุขดี แต่แบตเสื่อม ถอดนานไม่ได้ ส่วนตรงนี้ก็คือสายแลนนะครับ เสียบเข้ามาเข้าคอมผม ไประบบ network ข้างนอกนะครับ ผมมีโต๊ะข้างนอกอีกอัน แต่ก็ปล่อยไว้ให้สงสัยเหมือนเดิมนั่นแหละ แล้วก็ thermo วัดอุณหภูมินะครับ ขณะนี้ 222 นะครับ 22.2 องศา แต่รู้สึกร้อนมาก ส่วนนี้สวิตช์ไฟนะครับ ป้าย NVIDIA ไม่มีอะไร มาดูตรงนี้กันต่อ นี่คือเบทาดีน มาอยู่มุมนี้ดีกว่านะครับ เอาไว้เวลาโดนแผงยึดเมนบอร์ดบาดอะไรประมาณนั้น แต่ก็มีติดไว้ก็ดี ที่ถอด keycap Ducky นะครับ จะมีไว้ทำไม keycap ก็ไม่มีให้เปลี่ยนนะครับ ชอบใช้ดำๆนะครับ แต่ถ้าเป็นไอตัวที่มันไม่มีตัวสอนเลยได้ก็ดีชอบแต่ไม่มีตังค์เปลี่ยน ไม่เป็นไรใช้ไปนะครับ ตรงนี้ก็คือที่ชาร์จแบตกล้องนะครับ Canon ยาอะไรไม่รู้มีคนมาฝากไว้หวีนะครับ แล้วก็ไม้ขีดนะครับล่วง และก็นี่ก็คือใครที่แอบส่องเฟซส่วนตัวผมก็จะเห็นไอ้รูปนี้นะครับ รูปถ่ายบัตรนักเรียน ก็รูปโปรไฟล์เฟซผมนั่นแหละ ส่วนนี้ก็คือไขควงหยิบใช้ด่วนนะครับ ตัวแปลงปลั๊ก SSD นะครับ บอกแล้ว OCZ บ้านผมเคลมทุกตัว แปะมันไว้กันลืมว่าเคลมล่าสุดวันไหน เพราะเดี๋ยวสักพักมันก็พังอีกนะครับจนตอนนี้เปลี่ยนใจไปใช้ซัมซุงดีขึ้นเยอะ แต่ถามว่าในเครื่องนี้ทำไมไม่เปลี่ยนนะครับ ยังไม่มีตังค์ใช้มันไปก่อน อันนี้สติกเกอร์ไม่สติกเกอร์ magnet OCZ นะครับ ได้มาจากไหนก็จำไม่ได้แล้ว ส่วนข้างหลังนะครับ สารพัดปากกา จริง ๆ นะ ส่วนใหญ่ 90% ในนั้น มันเขียนไม่ติดครับ และใส่ไว้ทำไมเหรอ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ลอนสันเอาไว้ เวลาล้างคราบกาวอะไรทั้งหลายดีมากแนะนำนะครับ ใครที่ทำงานกับคอม มันก็ใช้ได้นะครับ ล้างสติกเกอร์ล้างอะไรทั้งหลาย แต่ผมเป็นคนชอบสะสมสติกเกอร์ ส่วนตรงนี้นะครับคีโคแมนแม็กกี้น้ำยาอุทัย ก็รู้กันอยู่ไว้ทำอะไรนะครับ คงไม่เอาไปใส่ในชุดน้ำหรอก ไอ้นี่ครับ หัวคิงตันพร้อมกับรีโมทแอร์ที่ถ่านหมดแต่มันยังกดได้ คือมันสามารถปิดเปิดแอร์ได้ แต่ถ่านจอมันไม่ขึ้นแล้ว หัวคิงตันก็ไว้ใส่วัตถุอัดเสียงเวลาอัดเสียงรายการนะครับ น่าจะเคยเห็นกันอยู่ แล้วก็แอลกอฮอล์นะครับ เอาไว้เช็ดคอม ไม่ได้เช็ดคน เอาไว้ล้างซิลิโคนอะไรที่มันเหนียวๆเอาไม่ออกนะครับ ทิชชู่อีกแล้วไม่ได้ทำอย่างนั้นแน่นอน ครับ อันนี้ก็คือ สารพัด liquid ยางลบปากกา กุญแจ แล้วก็ได DVD wireless นะครับ ไอตัวนี้นะครับ มันผ่านศึกมาประมาณ 3-4 ปีได้ ช่องแลนโดนฟ้าผ่าไปหมดแล้ว ไม่รู้ฟ้าผ่าได้ไงนะครับ มันเหลืออยู่ช่องเดียวนะครับ ใช้ได้ช่องเดียว ก็ เอาไว้ใช้นอกสถานที่เวลาไป อะไรข้างนอกแบบนี้แล้ว ต้องการจะมีอินเทอร์เน็ต ก็ทำเป็น repeater หรืออะไรก็ว่ากันไปนะครับสกอตเทปก็คือสกอตเทปและอันนี้ก็คือ ที่มันอยู่ใน MK หรือเปล่า เป็น tower ที่ใส่ฮาร์ดดิสก์ครับ ข้างในก็จะมี WD Blue 1 เทราไบต์อีกแล้ว ใช้เป็นอยู่รุ่นเดียวนะครับ เอาไว้ทั้งเก็บรายการเก่าๆ แล้วก็backup ประมาณนั้น ส่วนตรงนี้นะครับ มันคือกล่อง DVD ASUS 24X นะครับ เอาไว้ใส่ของ อันนี้ก็คือของตอนต่อไปนั่นเอง SSD กับ Hard Disk Hard Disk ที่มันพังแล้วนะครับ เอามาลือให้ดูกันว่าข้างในมันทำงานอะไรกันยังไงนะครับ ใส่ไว้งี้ตั้งแต่เดือนพฤศจิกาตอนนี้มกราปีใหม่แล้ว ยังไม่ว่างทำสักทีนะครับ และนี่ก็คือหนังสือเรียนนะครับ ผมเรียนปวช 2 อยู่นะ ปัจจุบันนี้ โรงเรียนเจดาสายวิชาชีพนะครับ ตรงนี้ กล่องนี้ supply AX 860i จะเอาไปใส่เล็กแรงดำ2นั่นเองนะครับ แต่ยังไม่ว่างทำสายสักที ส่วนตอนนี้ก็คือ อุปกรณ์ตัดสายไฟเข้าหัวสายแลนนะครับ คือระบบ network ในบ้านผมเนี่ย เดินสายเองนะครับ แล้วเข้าหัวไม่ดีหลุดก็มาหยิบไปใช้นะครับ ส่วนอันนี้นะครับ ภูมิใจนำเสนอเมื่อ 3 ปีที่ผ่านมา ยังเป็นประกันดีคอมอยู่เลย มันคือกระเป๋าครับ ใส่ของหิ้วไปไหนได้นะครับ น่ารักกันเลยทีเดียว ใครไปทำไม่สงวนลิขสิทธิ์แนะนำไม่ทำด้วยเป็นการ reuse ของอย่างหนึ่งไอ้นี่ก็เหมือนกันเอาไปทำได้นะครับ ตัดฝาแล้วก็ เอาไป reuse ได้นะครับ พวกนี้ หรือจะเป็นกล่องเอามาเก็บของก็ได้นะครับ อันนี้กล่องผมเอามาจากร้าน b ี c Tech นะครับ กล่องเขาจะทิ้งผมก็ขอมา เอามาเก็บของข้างในก็เก็บของนะครับ แต่เปิดไม่เปิดให้ดูว่าของอะไรนะครับ ส่วนอันนี้นะครับ มันจะมาก กลับมาที่โต๊ะนะครับ ท่านเคยประสบปัญหาเวลากินอาหารหน้าคอมแล้วมันหกเลอะคีย์บอร์ด ต่อไปนี้มันจะไม่มีอีกแล้ว เมื่อมีไอแผ่นเนี้ยนะครับ มันแถมมากับคีย์บอร์ด ผมก็ไว้ปิดเวลาโซยมาม่าหน้าคอมนะครับ มันก็จะไม่หกเลอะ เวลาหกเลอะเราก็เช็ดข้างบนนะครับ คีย์บอร์ด mechanical มันถอดง่ายก็จริง แต่ผมขี้เกียจถอดนะครับ เช็ดไอ้นี่ง่ายกว่า ส่วนตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับ กระเป๋านักเรียน กระเป๋าคอม โน้ตบุ๊ก อะไรประมาณนั้น และนี่คือ ไม่ใช่เซลแมนเลนแม็กครับ กล่องเลนแม็กนะครับ ก็เอาไว้ใส่ของเหมือนกันแหละ หิ้วไปโรงเรียนนะครับ เมื่อเวลาว่างๆก็จะ แหกครับ วาดเล่นนะครับ เป็นลวดลายต่างๆ อันนี้ตอนนี้ยังโดนแค่กล่องเดียวก่อน แต่เมื่อว่างๆอีกแล้วกล่อง2กล่อง3มันก็จะถูกวาดต่อไป เมื่อกี้ปลั๊กไฟหล่นนะครับ ผมแนะนำเลยปลั๊กไฟ APC เนี่ย ไม่นอกใจนะครับ ใช้มาปีกว่าแล้ว มันดีมาก ทน จบแค่นี้นะครับ หมุนต่อไปไม่ให้ดูแล้ว มันเป็นที่ส่วนตัวมากๆ ไม่อยากให้ดู ประมาณนี้นะครับ โต๊ะคอมผม ถ้าอยากดูเต็มๆ ก็จะถอยให้ดูอีกหนึ่งครั้ง ครับ สำหรับวันนี้ปลาสวรรค์ทีวี สวัสดีครับ และอย่าลืมร่วมกิจกรรมคอแซนะครับ แจกเมาส์ ในเพจผมนะครับ facebook.com/redfisheaven นะครับสำหรับวันนี้ปลาสวรรค์ทีวี สวัสดีครับ อีกรอบหนึ่งนะครับ ไปแล้ว